เพื่อการเรียนรู้ครับ บัดก้าได้ทำการถอยถุงแยงใหม่หนึ่งชุด ไปเลยคืนนี้เรา การศึกษานอกโรงเรียน พร้อมไหม
ยังไม่ทันถึงจอบเลยครับ เจอเห็ดตะไคร้แล้วครับ วางก่อน นี่นะครับ เห็ดตะไคร้ยักษ์ครับ โอ้ นี่ครับ ดอกสวยๆนะครับ
หมานมากหมานมาก หมานแต่ทางขึ้นเลย ได้เห็ดผึ้งแล้วเนี่ย
โดนหอกโดนหอก โดนหอกพ่อ
นี่ไงดอกหนึ่งกล้านี่
ว้าว สวยครับดอกนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเขี่ยดินหน่อยนะ นี่ครับว้าว ได้สองดอกแล้วครับหมานมากครับหมานครับ เก็บเลยไหม
เก็บเลย
ตะไคร้ดอกเล็กครับ เมื่อกี้ได้ดอกใหญ่ตอนนี้ได้ดอกเล็กครับตุ้ม
อ่ะโอเค สวยงามมาก
อย่าดมเขา แล้วดอกเนี้ยโอ้โหคือดอก
ดอกกำลังสวย
ใช่ดอกใหญ่แล้วก็สวยมาก
เห็ด
เห็ดผึ้งนะครับ
เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง ดอกใหญ่มาก เพียบเลย กำลังงอกเลย
ว้าว เห็ดตะไคร้ยักษ์บัดนี้
อู้หูแตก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 
แตกแตก โอ้ย
สุดยอดเหลือตาคนอื่นน่ะ โอ้ดอกเท่าหน้า ไม่เทียบกันนะ <laughs> ดอกเท่าหน้า เดินมาทั้งคืนน่ะ
โอ้ดอกใหญ่มากครับดอกนี้
ผลประกอบการคืนนี้ของพี่มัดกล้าครับ สุดยอดครับ ผึ้งตะกร้าใหญ่ครับ เขียดอีกครับ เทเลยไหมลูก
เทเลย
นี่คือผลประกอบการของพี่มัดกล้าคืนนี้ นี่เห็ดตะไคร้ครับ เดินทางตั้งแต่ ประมาณทุ่มครึ่ง มีเห็ดน้ำผึ้งน้ำหมาก เห็ดโคน นี่เห็ดเหลืองแล้วก็เห็ดโคนครับ ทุ่มครึ่งถึงตีหนึ่ง เดินไม่หยุดพักเลยพี่มัดกล้าสุดยอดมาก โตขึ้นให้ขยันขยันแบบนี้นะลูก